เหรอมึงกันหนักสุดเลยล่ะ
ถ้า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 หนูถามว่าเสือหรือแมวถ้าถ้าคน
ลาละ
ก็ไม่รู้แต่ถ้า
อุ้ยเชี่ย
พี่ก็จะตอบว่าแมว
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ตี
โอ้โ
โอ
เข้าไปทำไม
้ดูดิซีป้อมซีป้อมออกจะเข้าไปทุบ
ห แม่ง
อะไรเฮล
แม่งกูเองคำว่าเฮลยังไม่รู้เลยกู ปวดหัวเลย นี่น้องน้องเขาไม่น้องเขาไม่ชอบคนอันนี้นะปาล์ม
อ่ะฮะ กูคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้โดนที่อะไรตายวะกูงงว่ะเฮียโดนที่อะไรตาย
ก้อนอ่ะ
เดี๋ยวหาจังหวะเล่นกัน
สามสี่ตัวเลยอ่ะ มันตีก่อนแล้ว ถ้าฆ่ามาหลอดไม่ได้นะฉากน่ะ
ฮะ
เลิกเล่นเกมไปเลยนะโอเค
ฮะ
รู้เรื่อง
ฮะ ฮะ ฮะ
เมื่อไหร่ลิงเมื่อไหร่ลิงจะเล่นได้ครับเนี่ย
เล่นได้แล้วครับ
แวนเล่นได้ขนาดนี้แล้วนะ
มึงทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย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 
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอุ้ย
ทำอะไร
มึงไม่ตอบกูได้เพราะกูคนไทย
ใช่เหรอ
กูจะกูพูดนะแต่บอกลิง
อุ้ยสวยอะสวยอะเฮ้ยมันเหลือใครวะนะ เหลือวีโร่ว่ะกูไม่สู้วีโร่เฮียกูหนีไต่สุดออินวัน
ใจเย็นปล่อยปล่อยมันนะตีไปก่อน ทุบเลยจังหวะนี้พี่
เอาเรื่องมาลองดีกับลิงแกมบูเดียนะมึงนะ โดนเกแน่ยังไม่โดนนะผม ยังไม่โดนเกนะ จะโดนเกแบบเนี้ย จบได้ดิไงจบได้เลยจบได้เลยจบได้เลย จบได้เลย จบกันทั้งนั้นนะ เฮ้ยเอ้า
โอ้ อะไรเนี่ยพี่ไม่ไม่ลงไปทุบนาคอนมา
ลงไปแล้ว คุณสกายเอาแลนไม่ตายฮัลโหล เอาไม่ตีอะแครี่ไม่ตีป้อมเฮ้ย โอ้โหเอ้ย
โคตรแบกเลยแม่งต้นเกมทำอย่างดี late game ลิงไม่ได้เลย
ใครที่ไม่ได้โผล่หน้านี้ผมบอกเลยนะว่า
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยและหุสแกง กดไปที่ใต้ description ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
รู้มือ
โอ้ ลิงลิงแม่งมีแต่ skin อีกแต่เนี่ยบอกเลยดีแต่ skin ตาเนี่ย เดี๋ยวคอยดูเลยน้องตามผลงาน
ไอ้ผมไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เหรอมึงกันหนักสุดเลยล่ะ
ถ้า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 หนูถามว่าเสือหรือแมวถ้าถ้าคนอื่นถามก็ไม่รู้แต่ถ้า
ลาละ อุ้ยเชี่ย
พี่ก็จะตอบว่าแมว
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ตี
โอ้โ
โอ
เข้าไปทำไม้
ดูดิซีป้อมซีป้อมออกจะเข้าไปทุบ
ห
เออ
แม่ง
อ๋อ
อะไรเฮล
แม่งกูเองคำว่าเฮลยังไม่รู้เลยกู ปวดหัวเลย อย่างนี้น้องน้องเขาไม่น้องเขาไม่ชอบคนอันนี้นะปาล์ม
กูก็เพิ่งมาอ่านแล้วอี อ่ะฮะ กูคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้โดนที่อะไรตายวะกูงงว่ะเฮียโดนที่อะไรตายวะ คนไทยแท้เหรอ
อมหน่อยลูกพี่ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวหาจังหวะเล่นกัน
สามสี่ตัวเลยอ่ะ มันตีก่อนแล้ว ก็ฆ่ามาหลอดไม่ได้นะฉากนี้น่ะ
ฮะ
เลิกเล่นเกมไปเลยนะโอเค
ฮะ
ดูเรื่อง
ฮะ ฮะ ฮะ
เมื่อไหร่ลิงเมื่อไหร่ลิงจะเล่นได้ครับเนี่ย
เล่นได้แล้วครับ
แวนเล่นได้ขนาดเล่นแล้วนะ
ลิงทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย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 
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอุ้ย
อุ้ย ทำอะไรอ่ะ
กูเครียดเลย
อุ้ย
อย่าอย่ากระตกกระตากดีแวนกระตกกระตากเฮ้ยกูว่าแล้วมันกูไม่แรงไอ้เฮ้ยกูลืมออกของไอ้สัตว์เอ้ย ถ้าเมื่อกี้ออกของแม่งน่าจะหมดแล้วล่ะกูดูทรงแม่ง ออกอะไรต่อวะดาบสองร้อยอ่ะจัดไป
โอ้ยใจเย็นซาโต้
โตโต้
ไปแล้วอุ้ยสวย
เฮ้ยเอาโตโต้โตโต้เรื่องว่ะ เอาเลี้ยงตาตา
อะไรคุ้มอยู่แลกเปล่าเนาะ เมื่อไหร่ป่าจะเอาสนใจออบเจกต์หน่อยครับ
เฮ้ยแม่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดมันก็รีบเหลือเกินเนาะ
เฮ้ย ป่าลงป่าหรือเปล่าวะ
เหี้ยทำอะไรก็ผิดว่ะช่วงนี้
ตำแหน่งป่านี่ ต้องใช้เข็มทิศไหมกว่าจะออกจากป่าได้
ใจเย็นนะ
เฮ้ยลิงบาบู
โอ้
ผลิตสกอร์บ้างสิ
ดักจนหลับกูบอกเลยว่าดักจนหลับอุ้ยแมวแมวอะไรอ่ะ
เทเท เก็บชาร์จแบตก่อนเลย
เกจิมัน
ไม่เก็บ
เอา
หิวข้าว
ชาร์จแบ
ออบเจกต์
นะผม
ตก่อนเลยก่อน
ก่อนเถอะพี่
เกจิมันหิวข้าวมากมันอยากโดนมากกว่าครับผมเออหิวข้าวห้าวอยากโดนตีนอะไรเงี้ย
แบตจะหมด
ช่วยตีหน่อยใครเล่นแวนวะ เกจิกำลังตะกุย
ไอ้แมวบ้านไหนวะจับต้มแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นแมวเปรตแมวเปรต
จากต้มสีต้ม
ตีทุกคนมันไม่ต้องตีหมดเราตีแค่นี้พอ
เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย
เราก็รีบเข้าไฟเลยครับผม
คนเนี่ยเป็นอยู่อยู่ด้วยกับกูได้เพราะจะกินต้มแมวเหมือนกัน
ใช่เหรอ
กูจากการพูดแล้วน่าจะแบบไม่ชังเหมือนกัน
วิสวยอะสวยอะเฮ้ยมันเหลือใครวะนะ เหลือรีโร่อะกูไม่สู้วีโร่เฮียกูหนีก่อน
โอ้ จียัดแม่งเรื่องร้านไปใจที
มา
จบได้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 เฮ้ยจบได้
มีเลือดละ
จบได้จริงจบได้จริง skin สวยมากครับนี่เอาเรื่อง
มาอยู่
เริ่มชวนคุยแล้วว่ะเริ่มได้ใจแล้วสไตล์นี้ก็แล้วสไตล์ได้ใจนะ เออได้ดิต้องได้ดิ โบเข้าไปโอ้โหสวยชาตินี้โอกาสจบสูงมากฮะบอกเลย เด่นบนคลิปเข้าฮะ
ถอยจบไม่ได้จบไม่ได้เกิดหมดเกิดหมด
สกายได้ป้อมสวยอ่าได้ป้อมแรกมาแล้วป้อมที่สองมาแล้วฮะ ป้อมสองมาแล้วฮะ อืมเดี๋ยววนก่อนวนก่อน วนก่อนวนก่อน <coughs> โบไป ไอปลามันไปไอปลามันตามว้าไปแล้วอ่ะเอ้ย บูวายโดยปลามันตามว้าไปแล้ว
ถามว้าอะไรล่ะ กูคุยกับแฟนอยู่ขอร้อง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ขออนุญาตเมฟนะรู้สึกมันจะตึงๆเกินไปว่ะ
โอ้ย
ใช่อันนี้ตึงแล้วเหรอวะนี่รู้สึกถึงความตึงนะ
ตึงกับทีมตัวเองนี่แหละ
ใช่เหรอ
โดยเฉพาะพี่เนี่ย
ใช่เหรอพี่ฆ่าตั้งเก้าสิบเก้าตัวเนี่ยนะ
แต่ตัวที่น่ากลัวที่สุดคือมันอะ พี่พี่ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันว่าสตรีมเมอร์เคยเจอแต่สตรีมเมอร์แบกแบกคนดูวันนี้คนดูแบกสตรีม
น้องเรียนเปล่า ลองเนี่ยสตรีมเมอร์แบบคนดูของแท้บอกเลย
รออะไร
พี่ก็สงสารจริงอยู่นะ
อุ้ยล่างนาคอสน่าจะไป ดาร์กเกิดล่างเด้อดาร์กเกิดล่างเด้อผมบอกไปก่อน น่าเห็นปะ
ดูได้ไงอะ
มันเป็นสูตรลับพี่ แรงสูงเขารู้ทั้งหมด
หมดว่ะ
แม่ง
วิโร่ผมบนกูไหวกับวิโร่ไว้เฮีย เงินเก้าพันเอ้ยเงินไม่เงินสู้ไม่ได้เฮียหนีก่อน
ไม่ไหว วีโร่เอ้ยไหวนะน่ะ
เงินสู้ไม่ได้
วีโร่สาย damage นะ
เออสู้ไม่ได้เฮียทำไปเล่นไป
โดนทีตายเลยนะ ลุมมันนะลุมมันลุมมันนะมันหลุดมันไม่มี passive ด้วยนะ
สกายเลยเอาเลยเลยสกายเล่นเลยใส่สูตร all in one
ใจเย็นปล่อยปล่อยมันนะตีไปก่อน อ้าวทุบเลยจังหวะนี้พี่
เอาเรื่องมาลองลีกับลิงแกมบูเดียนะมึงนะ โดนเกแน่ยังไม่โดนนะผม ยังไม่โดนเกนะผมจะโดนเกตอนเนี้ย เอาจบได้ดิเงี้ยจบได้เลยจบได้เลยจบได้เลย จบได้เลย ก็เกิดก่อนงั้นนะ เฮ้ยเอ้า
โห อะไรเนี่ยพี่เมฆไม่ลงไปทุบนาคอนมา
ลงไปแล้ว ไอ้คุณสกายเอาแรดไม่ตายฮัลโหล เอาไม่ตีอะแค่นี้ไม่ตีป้อมเฮ้ย โอ้โหเอ้ย
โคตรแบกเลยแม่งต้นเกมทำอย่างดี late game ลิงไม่ใช่เลย
ใครที่ไม่ได้โผล่หน้านี้ผมบอกเลยนะครับว่าฝีมือต้องฝึกอีกเยอะนะครับใครต้องใครที่เก่งจริงๆต้องได้โผล่หน้าสุดท้ายตอนที่ตีบ้านแตกเป็นเนี่ยฉะนั้นใครที่ไม่ได้โผล่ก็ต้องดูไว้นะครับว่าฝีมือคงต้องฝึกอีกนะครับ
ต่อให้ผมไปเล่นโง่ก็โง่เหมือนเดิมอะพี่
ผมไม่ได้โง่แต่ว่าผมเก่ง เอาเรื่อง
เนี่ยโคตรจะแบกเลยเกมนะ
โอ้โหแต่ผมไม่ที่โหลนะแต่แค่ที่สี่นะผมโอ้โหเล่นดีขนาดนี้เอ้า แล้วซิปมาไงครับผมโอ้ซิปมาจากไหนก็ไม่รู้
ก็เหมือนพี่โล
เอาเรื่อง
ผมลอยไปเป็นแสนนะผมพูดเลย
โอ้สกายที่โหลโอ้ย
นะแสนห้า
damage ผมเท่าไหร่เนี่ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าไม่แย่นะ โอเควันนี้ก็สมควร